ออกวิ่งสิ ทางฝั่งเราโอ้ย มันจะวิ่งได้ไงว่ากำลังทำงานนู่นนั่นอยู่ง่วงสับประงก โอเคนะผลผลิตทางด้านงานมันก็ไม่เกิดดีไม่ดีเขียนหนังสือสะกดผิดอีกทำนองนี้ครับหรือเวลาทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีกมันเพราะมันง่วงอะเนาะขับรถเหมือนกันฮะง่วงปุ๊บก็ตกคูลงคลองคำว่าง่วงนะครับ คำว่าง่วงตรงนี้โดยทั่วๆไปแล้วก็บอกเลยว่าในร่างกายเราพลังงานมันร่อยหรอแล้วมันหมด ย้ำ พลังงานมันร่อยหรอแล้วมันหมด ทั่วๆไปก็มักจะดื่มกิน นะกินอะไรเพื่อที่จะให้พลังงานเราไปต่อได้ หรือ นะนอน เนี่ยฮะตอนที่ง่วงเนี่ยร่างกายมันบอกให้รู้ว่า พลังงานที่บริโภคเข้าไปเนี่ย มันหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นไปนอนเถอะ เห็นไหมครับเพราะ ภาษาลุงนะฮะหิวก็กินง่วง